สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีกระบะ อ่าคลาสสิกมานำเสนอกันนะครับนะนี่วันนี้เป็น Datsun หกสองศูนย์นะครับ นี่ใครอยากได้กระบะเก่าๆไปแต่งเท่ๆเฟี้ยวๆครับลองดูครับเผื่อจะถูกใจนะเราเจอก็นำมาชี้เป้ากันครับ รายละเอียดคันนี้สีสวยครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถวิ่งทางไกลได้สบายครับช่วงล่างใหม่ครับ ภายในเจ้าของแจ้งว่าเก็บอีกนิดหน่อยครับใช้ได้นะครับตรงยางขอบประตูครับนะ ตรงส่วนนี้เจ้าของว่ายังไม่ได้ทำนะครับ รถสวยครับพร้อมใช้งานนะครับเจ้าของบอกมีบริการ ส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับรถคันนี้อยู่ลำปางครับ ก็แนะนำถ้าถูกใจยังไงผมแนะนำให้ไปดูจริงกันดีกว่านะครับไปลองขับลองเทสดูด้วยครับเพื่อความสบายใจครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับบางครั้งเนี่ยเรา โอนไปแล้วนี่มันไม่ถูกใจเห็นตัวจริงมันไม่ตรงปกอะไรประมาณนี้แล้วก็ ยากนะ มันก็จะยากครับในการพูดคุยครับถ้าดูตัวจริงได้มันจะยิ่งดีนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ครับนะไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนเล่นรถเก่านะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็ทิ้งลิงก์ Facebook เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะ สามารถพูดคุยกันได้โดยตรงเลยครับเบอร์ก็จะอยู่ในลิงก์นั่นแหละครับนะ ราคา เจ้าของรถตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทก็ใครรับราคานี้ได้ก็ลองติดต่อไปนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ